V ีอ s o ์ c e เ e r ราในการที่นำเสนอภารกิจสำคัญของทุกเหล่าทัพ mm hmm. เพื่อชาติศาตสาตร์กษัตริย์และประชาชนซึ่งเราพบกันเป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงสุขวันนี้กับดิฉันธนัญ,ญาพิพิธวณิชการค่ะเริ่มต้นด้วยแม่ทัพภาคที่หนึ่งะคะติดตามการดำเนินงานและมอบนโยบายให้กับกำลังคนเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน พลโทสุขสรหนองบัวล่างแม่ทัพภาคที่1พร้อมคณะได้ตรวจเยี่ยมติดตามการปฏิบัติงานของกองพลพัฒนาที่1ค่ายศรีสุริยวงศ์อําเภอเมืองจังหวัดราชบุรีโดยประชุมมอบนโยบายพร้อมตรวจเยี่ยมโครงการต่างๆและติดตามผลการปฏิบัติงานที่สําคัญในการให้ความช่วยเหลือประชาชนเยี่ยมชมการสาธิตเครื่องมือบรรเทาสาธารณภัยโอกาสนี้ได้ตรวจเยี่ยมให้กําลังใจการฝึกทหารใหม่เน้นย้ําให้ดูแลเอาใจใส่ทหารใหม่ทุกนายดุดญาติสนิท จากนั้นได้มอบโอวาทให้กับกำลังพลของกองพลพัฒนาที่หนึ่งโดยเน้นย้ำให้มีความรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ประพฤตินตนอยู่ในระเบียบวินัยปฏิบัติตนตามนโยบายของกองทัพบ,บกให้เป็นที่พึ่งของประชาชนสืบสารในพระราชปณิธานภายใต้หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระบรมชนากาธิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรต่อมาแม่ทัพภาคที่หนึ่งพร้อมคณนะ ได้ประชุมมอบนโยบายและเข้ารับฟังการบรรยายสรุปติดตามการปฏิบัติงานของมณฑลทหารบกที่16ตรวจเยี่ยมให้กำลังใจการฝึกทหารใหม่เน้นย้ำทุกหน่วยฝึกทหารใหม่ต้องปฏิบัติตามนโยบายของกองทัพบ,บกอย่างเคร่งครัดภายใต้มาตรการป้องกันโควิด -19 และ Bubble and s e a ซเพื่อดูแลทหารใหม่ทุกนายอย่างดีที่สุดโดยให้ครูฝึกต้องเป็นตัวอย่างที่ดีรวมถึงแจ้งสิทธิกำลังพลที่น้องทหารใหม่พึงได้รับตลอดจนประชาสัมพันธ์การเข้าสู่การเป็นทหารอาชีพ และเรื่องอาหารการกินที่มีคุณภาพมีปริมาณเพียงพออย่างเหมาะสมก่อนที่จะเยี่ยมชมกิจกรรมโรงพยาบาลค่ายพานุรงังสีและกองกิจการพลเรือนบนทนทหารบกที่16ในภารกิจการช่วยเหลือประชาชนพร้อมให้โอวาดกับกำลังพลเน้นย้ำให้กำลังพลทุกนายมีความตั้งมั่นในการปฏิบัติงานในฐานะทหารของประชาชนและเป็นแบบอย่างที่ดีในการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติให้กำลังพลของหน่วยช่วยกันสร้างความเชื่อมั่น การแสดงออกถึงความจงรักภักดีส่วนผู้บังคับบัญชาที่เกี่ยวข้องให้ดูแลเรื่องสิทธิสวัสดิการและงานที่เกี่ยวข้องกับกำลังคนให้มีความเหมาะสมและเป็นไปตามนโยบายของกองทัพบ,บก ต่อมาแม่ทัพภาคที่1และคณะได้ตรวจเยี่ยมการดำเนินงานและมอบนโยบายให้กับกาลังพลมณฑลทหารบกที่15จังหวัดเพชรบุรีโดยได้รับฟังวิธีทั์การบรรยายสรุปผลการปฏิบัติงานพร้อมรับฟังปัญหาข้อข,อขัดข้องต่างๆที่เกิดขึ้นและกล่าวให้คำชี้แนะแนวทางการปฏิบัติงานเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพและผลสำเร็จสูงสุดแก่กองทัพบ,บกก่อนที่จะรับชมการจัดแสดงนิทรศการในโครงการตามพระราชดำริบริเวณเต็นท์นิทรศการหน้าอาคารกองบัญชาการมณฑลทหารบกที่15 ซึ่งมฑลทนทหารบกที่15เป็นผู้รับผิดชอบดูแลทั้งในพื้นที่จังหวัดเพชรบุรีและจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อาทิโครงการดูแลที่ดินและปลูกป่าในที่ดินของมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถบ้านท่ากระทุ่มอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี โครงการช่างหัวมันตามพระราชดำริอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีและโครงการอนุรักษ์และฟื้นฟูสภาพป่าบริเวณป่าสงวนแห่งชาติป่ากุยบุรีอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีริขันค่ะกองทัพบกสแสดงความเสียใจหลังศูนเสียสองนักบินจากเหตุเฮลิคอปเตอร์ประสบอุบัติเหตุตกที่จังหวัดนครสวรรค์ยืนยันนะคะพร้อมให้การช่วยเหลือดูแลด้านพิธีศพและสิทธิต่างๆให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตอย่างดีที่สุด พันเอกหญิงสิริจันทร์งาทองรองโฆษกกองทัพบ,บกเปิดเผยภายหลังเกิดเหตุการณ์เฮลิคอปเตอร์ฝึกแบบ4 8 0สังกัดโรงเรียนการบินทหารบกประสบอุบัติเหตุตกที่อำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์โดยระบุว่าเฮลิคอปเตอร์ดังกล่าวอยู่ในระหว่างภารกิจทำการฝึกบินหมู่นอกที่ตั้งในหลักสูตรสิทธิการบินทหารบกชั้นประถมรุ่นที่66ออกเดินทางจากจังหวัดลบบุรีปลายทางที่จังหวัดนครสวรรค์โดยระหว่างเตรียมลงจอดที่สนามบินเกษตร อากาศยานเสียการควบคุมจนเกิดอุบัติเหตุอากาศยานเสียหายและมีผู้เสียชีวิตสองนายได้แก่พันโทปานพงบ์บรรจงเปลี่ยนตำแหน่งครูการบินโรงเรียนการบินทหารบกและสิบโทชนากรเปี่ยมเจริญตำแหน่งสิทธิการบินทหารบกรุ่นที่66ทั้งนี้กองทัพบ,บกได้ส่งคณะกรรมการสอบสวนและวิเคราะห์สาเหตุอากาศยานเกิดอุบัติเหตุระดับกองทัพบ,บกลงพื้นที่เข้าไปตรวจสอบเหตุการณ์และรวบรวมข้อมูลดังกล่าวในที่เกิดเหตุแล้ว พร้อมกันนี้ได้เคลื่อนย้ายกำลังพลที่เสียชีวิตไปประกอบพิธีทางศาสนาสแสดงความเสียใจต่อการสูญเสียบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถด้านการบินที่ได้ทุ่มเทเสียสละและเสียชีวิตโดยฉับพลันในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ซึ่งกองทัพบกจะดูแลจัดการด้านพิธีศพสิทธิกํากำลังพลและการอำนวยความสะดวกให้กับครอบครัวของผู้เสียชีวิตอย่างดีที่สุดพร้อมกับจะเร่งดำเนินการตรวจสอบหาสาเหตุของอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นโดยเร็ว ทั้งนี้เฮลิคอปเตอร์ฝึกแบบ480เป็นอากาศยานที่กองทัพบกใช้ในการเรียนการฝึกในหลักสูตรการบินและประจำการมาตั้งแต่ปี2555ค่ะโดยเฉพาะกิจกรมทหารรานที่35ร่วมระดมกำลังกับเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแม่เอยค้นหาและช่วยเหลือนักท่องเที่ยวชาวอเมริกันที่พลัดหลงป่าโดยใช้เวลานานกว่า2ชั่วโมงจึงสามารถที่จะพบตัวและช่วยเหลือนักท่องเที่ยวอย่างปลอดภัย กองร้อยทหารปราณที่3506หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารปราณที่35ได้จัดกำลังพลชุดช่วยเหลือประชาชนร่วมกับอุทยานแห่งชาติแม่เอยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยองค์การบริหารส่วนตำบลแม่สองและหน่วยกู้ภัยมูลนิธิเพชรเกษมท่าสองอย่างเข้าค้นหาและให้การช่วยเหลือนักท่องเที่ยวต่างชาติที่พลัดหลงป่าบริเวณดอยกระทิงอุทยานแห่งชาติแม่เมยตำบลแม่สองอเภอท่าสองอยางจังหวัดตาก หลังจากได้รับการประสานแจ้งตำแหน่งพิกัดที่ตั้งของนักท่องเที่ยวต่างชาติรายดังกล่าวจากเจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติแม่เมยกำลังพลได้เดินเท้าเข้าค้นหาตั้งแต่เวลา16นาฬิกา30นาทีกระทั่งเวลา18นาฬิกา50นาทีวันนี้จึงพบตัวนักท่องเที่ยวหญิงรายดังกล่าวซึ่งเจ้าหน้าที่ได้นำตัวนักท่องเที่ยวกลับออกมาถึงที่ทำการอุทยานแห่งชาติแม่เมยในเวลา20นาฬิกา25นาทีอย่างปลอดภัยคะ่ะ นักท่องเที่ยวคนดังกล่าวนะคะคือนางสาวเปเปอร์เฮอร์มัสนักท่องเที่ยวสาวชาวอเมริกันอายุ24ปีมีอาชีพเป็นครูอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ชอบเดินทางไปท่องเที่ยวอย่างสถานที่ต่างๆเพียงลําพังเป็นประจำเมื่อมาถึงบริเวณอุทยานแห่งชาติแม่เมยได้เดินเท้าเข้าไปท่องเที่ยวทางเดินศึกษาสำรวจป่าธรรมชาติโดยไม่มีเจ้าหน้าที่นําทางและเกิดหลงป่าจําทิศทางออกไม่ได้ท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นและท้องฟ้าอันมืดมิด ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะร่วมกันค้นหาและนำพาตัวออกมาได้อย่างปลอดภัยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่14ร่วมกับเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นาเรศวรและเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าอุ้มผางลาดตระเวนค้นหาหนึ่งในเจ้าหน้าที่เขตรักษาพันธ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นาเรศวรที่หายตัวไปในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่เมื่อวันที่12ธันวาคมที่ผ่านมา จนทีมค้นหาได้พบตัวเจ้าหน้าที่คนดังกล่าวเมื่อวานนี้ห่างจากจุดที่หายตัวไปราว2.21กิโลเมตรด้วยอาการอ่อนเพลียและบาดเจ็บที่บริเวณฝ่าเท้าทั้งสองข้างจากนั้นหน่วยจึงนำตัวส่งสู่อ้อมกอดของญาติพี่น้องที่เฝ้ารอเพื่อกลับไปพักฟื้นต่อไปกองพลทหารราบที่6โดยกองพันทหารปืนใหญ่ที่23กรมทหารปืนใหญ่ที่6นําอุปกรณ์กันหนาวไปมอบช่วยเหลือผู้ประสบภัยหนาวอำเภอปักธงชยัยจังหวัดนครราชสีมา ทหารกองพันทหารปืนใหญ่ที่23กรมทหารปืนใหญ่ที่6พร้อมด้วยผู้นำชุมชนในพื้นที่อำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมาได้พบปะเยี่ยมเยียนผู้สูงอายุผู้ยากไร้ในชุมชนและมอบสิ่งของยังชีพตลอดจนผ้าห่มกันหนาวตามโครงการมีแล้วแบ่งปันจำนวน4คนที่บ้านแหลมร่วกบำรุงหมู่ที่5ตําบลธงชัยเหนืออาเภอปักธงชัยประกอบด้วยนางแตว๋วเสนอดอนอายุ69ปี นางสีนวลย่อมจับโปะอายุ66ปีนายเช่นยอมจับโปะอายุ72ปีนางพันแสงอรุณอายุ82ปีซึ่งเป็นผู้สูงอายุผู้พิการที่ขาดแคลนและมีฐานะยากจนเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความหนาวและแสดงความห่วงใยต่อสุขภาพของประชาชนผู้ยากไร้ในพื้นที่เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนและแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายให้กับประชาชนได้มีสุขภาพที่ดี ทั้งนี้ประชาชนต่างรู้สึกมีความสุขพร้อมทั้งขอบคุณกองทัพปกที่ได้แสดงความห่วงใยต่อสุขภาพของประชาชนค่ะกองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่16ส่งมอบจักรยานในโครงการ Army b บ k e จักรยานสารฝันปันสุขกองทัพปก กองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่16ร่วมกับผู้นำหมู่บ้านและอาสาสมัครสาธารณาสุขประจำหมู่บ้านหรืออสมอส่งมอบจักรยาน3ล้อโยกพร้อมด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคและกางเกงผ้าอ้อมสำหรับผู้สูงวัยให้กับนายสมัยมิ่งขวัญอายุ55ปีที่อาศัยที่บ้านเลขที่6บ้านเชียงเครือหมู่ที่6 ตำบลกระจายอำเภอป่าติ้วจัังหวดยะโสธรซึ่งเป็นบิดาของพลทหารสราวุธมิ่งขวัญทหารใหม่รุ่นปีพุทธศักราช2564ผลัดที่2สังกัดกองพันทหารราบที่2กรมทหารราบที่16ซึ่งมีบิดาป่วยเป็นผู้พิการขาอ่อนแรงทั้งสองข้างมีความยากลำบากในการดำเนินชีวิตต้องใช้จักรยานสามล้อโยกในการเดินทางไปมาโดยจักรยานคันเดิมที่ใช้มีสภาพเก่าและชำรุด หน่วยจึงได้เข้าดําเนินการปรับปรุงซ่อมแซมให้จักรยานมีสภาพพร้อมใช้งานตามโครงการจักรยานสารฝันปันสุกกองขบกซึ่งการลงพื้นที่ในครั้งนี้ค่ะยังได้จัดเจ้าหน้าที่ชุดเสนารักษ์ของหน่วยเข้าดําเนินการตรวจสุขภาพและให้คําแนะนําประชาชนบ้านใกล้เคียงในการดูแลตนเองในห่วงฤดูหนาวและให้ปลอดภัยห่างไกลาจากการติดเชื้อโควิด -19 ตามมาตรการป้องกันโรคของกระทรวงสาธารณาสุข ซึ่งประชาชนต่างขอบคุณกองทัพบกที่ให้หน่วยทหารในพื้นที่มาดูแลประชาชนกองทัพบกนะคะยังคงน้อมนาหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาเป็นแนวทางในการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่องค่ะโดยยังคงเดินหน้าพัฒนาศูนย์เรียนรู้กรเกษตรทฤษฎีใหม่เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับประชาชนและเป็นแหล่งอาหารให้กับชุมชนอย่างยั่งยืน ล่าสุดกองพันทหารช่างที่401กองพลพัฒนาที่4ได้จัดทำสระเป็ดไข่พันธกากรีแกมเบลตามศาสตร์พระราชาช่วยเหลือประชาเพื่อเพิ่มผลผล,ผลิตไข่เป็ดเป็นสวัสดิการราคาถูกให้กับครอบครัวกำลังพลและแจกจ่ายให้กับประชาชนยากไร้ที่ศูนย์เรียนรู้กรเกษตรทฤษฎีใหม่ครบวงจรค่ายรัตนพลหนึ่งในศูนย์กเกษตรทฤษฎีใหม่ครบวงจรต้นแบบเพื่อเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับประชาชน ที่บริหารจัดการพื้นที่กิจกรรมองค์ความรู้ป่าสาอย่างประโยชน์4อย่างและได้ดําเนินโครงการทหารพันธีนําผลผลิตแจกจ่ายให้กับครอบครัวของกําลังพลครอบครัวและประชาชนรอบค่ายรวมทั้งขยายผลไปสู่โรงเรียนในท้องถิ่นที่ห่างไกลภายใต้ชื่อพระราชทานโครงการทหารพันธีชุมชนเบิกบานอาหารปลอดภัย และผักปลอดภัยไข่พันธดีจากโรงการทหารพันธ์ดีและศูนย์เรียนรู้เกษตรทฤษฎีใหม่ครบวงจรค่ายรัตนพลกองพลพัฒนาที่4ี่นำผลผลิตผักปลอดภัยไข่ไก่ให้บริการแก่ประชาชนแจกฟรีแก่ผู้ยากไร้รอบค่ายทหารตามนยโยบายของผู้บัญชาการทหารบกที่ให้ใช้พื้นที่ค่ายทหารสร้างเป็นแหล่งอาหารอย่างยั่งยืนช่วยเหลือชุมชน จากนโยบายผู้บัญชาการทหารบกให้ดูแลเอาใจใส่ผู้ใต้บังคับบัญชาโดยเฉพาะครอบครัวกำลังพลชั้นผู้น้อยกองพลพัฒนาที่4จึงได้จัดสร้างตลาดยามเย็นหน้าค่ายรัตนพลเพื่อส่งเสริมอาชีพสร้างไรายได้เสริมให้กับครอบครัวของกำลังพลจำนวน9้าร้านค้ามีผลตอบรับอย่างดีค่ะมีลูกค้ามาอุดหนุนทั้งลูกค้าในค่ายและนอกค่ายกองทัพบ,บกนะคะเข้ารับซื้อลำญยช่วยเหลือเกษตรกรแก้ไขปัญหาราคาพืชผลการเกษตรตกต่ำ พลตรีนพดลรอดกลางผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่39ดําเนินการเข้ารับซื้อลำไยพันอีดอเกรดเอจากเกษตรกรชาวสวนลำไยอ,อําเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่จํานวน350กิโลกรัมเพื่อนําไปแจกจ่ายให้กับกําลังพลครอบครัวของกําลังพลและหน่วยฝึกทหารใหม่ไว้รับประทานภายในหน่วยถือว่าเป็นการส่งเสริมสนับสนุนผลผล,ผล,ผลิตจากเกษตรกรชาวสวนลำไยและเป็นไปตามนโยบายของพลเอกนรงพันจิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบก ในการร่วมแก้ไขปัญหาราคาผลผลิตทางการเกษตรตกตำ่ำโดยพลโทอภิเชรรษซื่อสาตร,ร์แม่ทัพภาคที่3สั่งการให้หน่วยทหารที่ขึ้นตรงกองทัพภาคที่3เข้าสนับสนุนผลผล,ผลิตทางการเกษตรของประชาชนที่ประกอบอาชีพเกษตรกรในช่วงฤดูการนี้และประสบกับปัญหาราคาตกต่ำอย่างต่อเนื่อง เช่นเดียวกับกองทัพภาคที่2พันเอกชัดชัยมีชั้นช่วงรองเสนาธิการกองทัพภาคที่2เป็นผู้แทนแม่ทัพภาคที่2รับมอบลำไยจากเกษตรกรอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้รับความเดือดร้อนจากผลผลิตลำไยตกต่ำและล้นตลาดเนื่องด้วยสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 จำนวน1839ตะกรา้ารวมน้ำหนัก5517กิโลกรัมโดยกลุ่มเกษตรกรนะคะขายในราคาตะกร้าละ100บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น183,900บาทค่ะซึ่งลำไยที่ได้รับมอบก็จะถูกนำไปส่งต่อให้กับหน่วยขึ้นตรงของกองทัพภาคที่2เพื่อนำไปแจกจ่ายให้กับกำลังพลและประกอบเลี้ยงให้กับทหารในพื้นที่ต่อไปพิราบข่าวนะคะควันนี้เสนอตอนกองทัพบกรับซื้อลำไยช่วยเหลือกเกษตรกรไทยสู้ภัยโควิด วัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพี่ราบข่าบข่าวโดยกรมจิจการพลเรือนทหารบกครับค่ะการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในสถานการณ์โควิด19นะคะกองทัพบ,บกของเรานั้นได้ช่วยเหลืออย่างเต็มความสามารถค่ะใช่แล้วครับพี่ยีนสําหรับพ่อแม่พี่น้องที่ได้รับผลกระทบทางการเกษตรนะครับพืชผลทางการเกษตรขายไม่ได้นะครับกองทัพบกก็จะให้ความช่วยเหลือโดยการไปรับซื้อเพื่อบรรเทาทุกข์ของพ่อแม่พี่น้องประชาชนครับไปชมกันเลยครับค่ะ จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่ต่อเนื่องมาถึงระลอกที่3ส่งผลกระทบให้ผลผลิตทางการเกษตรที่กำลังทยอยออกสู่ตลาดไม่สามารถส่งออกไปจำหน่ายต่างประเทศได้อีกทั้งภาคธุรกิจและสถานบริการหลายแห่งลดจำนวนการสั่งซื้อสินค้าเกษตรลงทำให้ผลผลิตทางการเกษตรปีนี้ของประเทศไทยประสบปัญหาล้นตลาดราคาตกตำ่ำ กองทบ,บกจึงได้รับซื้อลำไยจากเกษตรกรเพื่อบรรเทาปัญหาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรไทยให้รอดพ้นภาวะวิกฤตช่วงนี้ไปให้ได้กองทบ,บกได้รับซื้อลำไยพันอีดอเกรด A จากกรมส่งเสริมสหกรณ์กระทรวงเกษตรและสหกรณ์เพื่อเป็นการช่วยเหลือเกษตรกรที่ปลูกลำไยที่ได้รับผลกระทบจากกรณีผลไม้ล้นตลาดและราคาตกตำ่ำรวมถึงการมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาสำคัญของประเทศในการรับซื้อลำไยจากเกษตรกรชาวส ที่ได้รับการประสานร้องขอซึ่งหน่วยทหารในพื้นที่ได้ร่วมกันสำรวจความต้องการรับซื้อและความพร้อมศักยภาพพื้นที่ของหน่วยในการจัดเป็นจุดจำหน่ายสินค้าเกษตรและกระจายผลผลิตทางการเกษตรครับ พร้อมกันนี้กองทัพบกได้นํากําลังพลออกไปช่วยเหลือชาวสวนลำไยในพื้นที่ที่รับผิดชอบโดยการลงพื้นที่ช่วยเก็บเกี่ยวและซื้อลำไยจากชาวสวนโดยตรงพร้อมทั้งได้ช่วยทําการคัดแยกลำไยเพื่อง่ายต่อการนําไปจําหน่ายในพื้นที่ต่อไปค่ะและนําผลผลิตที่เก็บเกี่ยวนําไปแจกใจ่ายให้กําลังพลในหน่วยได้รับประทานเพื่อให้กําลังพลและครอบครัวรวมถึงประชาชนในพื้นที่จังหวัดต่างๆได้มีโอกาสเข้าถึงผลผลิตทางการเกษตรและอาหาร ที่มีคุณภาพในราคาที่เป็นธรรมค่ะท่านผู้ชมครับกองทัพบ,บกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งในการช่วยเหลือกเกษตรกรทั้งช่วยให้มีจุดจำหน่ายและกระจายผลผลิตทางการเกษตรเพื่อบรรเทาผลกระทบจากกรณีผลผลิตทางการเกษตรล้นตลาดและมีราคาตกต่ำจากสถานการณ์ต่างๆตลอดจนความร่วมมืออื่นๆกองทัพบ,บกพร้อมเสมอในการให้การสนับสนุนรัฐบาลเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศให้ขับเคลื่อนต่อไปครับ น้องอาร์ตคับผลกระทบที่เกิดขึ้นจากโควิด19นะคะเกษตรกรหลายๆท่านนะคะผลิตผลผลิตภัณฑ์ออกมาแล้วไม่สามารถส่งทอดตลาดได้นะคะกองทัพบกของเราก็ยื่นมือเข้าไปสนับสนุนและอดหนุนโดยการช่วยซื้อผลิตผลทางการเกษตรจากพี่น้องประชาชนค่ะพิทักษ์ราชาปกป้องประชาชรักษาแผ่นดินเพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสหมดเวลาของรายการที่ราชคาบข่าวแล้ววันนี้ผมและพี่ยีนต้องขอลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับสวัสดีค่ะ กองทัพบกเชิญชวนทหารกองเกินสมัครเข้ารับราชการเป็นทหารกองประจำการโดยวิธีร้องของกรณีพิเศษผ่านระบบออนไลน์ประจำปี2,565ค่ะกองทัพบกเปิดรับสมัครทหารกองเกินเข้ารับราชการทหารกองประจำการโดยวิธีร้องของกรณีพิเศษด้วยระบบออนไลน์โดยผู้ที่สนใจสามารถสมัครผ่านเว็บไซต์ rcm65.rta.mi.th และที่หน่วยทหารใกล้บ้านท่านในห่วงตั้งแต่วันที่1ธันวาคม2,564ถึง31มกราคม2,565โดยคุณสมบัติของผู้สมัครนะคะ เป็นทหารกองเกินที่มีอายุ18-20ปีบริบูรณ์หรือผู้ที่เกิดในปีพุทธศักราช2545-2547ซึ่งยังไม่เคยผ่านการตรวจเลือกทหารเว้นผู้จบนักศึกษาวิชาทหารชั้นปีที่3และทหารกองเกินที่มีอายุ22-29ปีบริบูรณ์หรือผู้ที่เกิดในปีพุทธศักราช2536-2543ซึ่งเป็นผู้ที่ผ่านการตรวจเลือกทหารแล้วแต่ไม่ถูกเข้ากองประจำการ รับสมัครเฉพาะผลัดที่1ประจำปี2,565โดยสามารถเลือกสมัครลงหน่วยที่เปิดรับไม่จำกัดจำนวนหน่วยในแต่ละมณฑลทหารบกทั่วประเทศโดยไม่จำกัดภูมิลำเนาทหารแต่เลือกได้เพียงคนละหนึ่งมณฑลทหารบกเท่านั้นและให้ไปคัดเลือกในวันที่12-13กุมภาพันธ์2565ณมณฑลทหารบกที่ตนเองเลือกไว้ ซึ่งกำหนดการจะแจ้งไว้ในใบตอบรับการสมัครของแต่ละคนและส่งเข้ากองประจำการในวันที่1พฤษภาคม2565ค่ะปิดท้ายรายการวันนี้นะคะพาไปชมความพร้อมของสโมสรทหารบกวิภาวดีที่เปิดให้บริการรับเทศกาลท่องเที่ยวตามมาตรฐานชาที่สําคัญคือมีการปรับลดราคาลงด้วยค่ะเพื่อเปิดโอกาสให้นักท่องเที่ยวได้เข้าถึงการใช้บริการมากยิ่งขึ้นหลังได้ภาพนี้ขอบพระคุณสําหรับทุกๆการติดตามรายการ B-Asia s u e r สวัสดีค่ะ บบวิภาวดีให้บริการจัดงานงานเลี้ยงงานสัมมนาและพิธีการต่างๆเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่กองทัพบกภาคภูมิใจในการให้บริการทหารและประชาชนแบบเรียบง่ายได้มาตรฐานบริการประทับใจในราคาที่เป็นกันเองค่ะ รังสรรค์นามชื่อห้องจัดเลี้ยงที่เต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งเกียรติยศและความสง่างามเพื่อต้อนรับผู้มีเกียรติในทุกพิธีสำคัญค่ะ